สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Camper Van Review วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับรถมอเตอร์ไซค์สปอร์ตขนาดกลางที่หลายคนรอคอย นั่นคือ Honda CBR 150R รุ่นปี 2026 สีแดงสุดร้อนแรงที่ได้รับการอัปเกรดทั้งดีไซน์ สมรรถนะและเทคโนโลยีให้ล้ำสมัยมากขึ้น เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Honda CBR 150R 2026 ยังคงเอกลักษณ์ของรถสปอร์ตสายพันธุ์ CBR เอาไว้ครบถ้วนแต่มีการปรับเส้นสายให้โฉบเฉี่ยวและดุดันกว่าเดิม ด้านหน้าใช้ไฟ LED เต็มระบบพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ให้ความสปอร์ตและช่วยเพิ่มความปลอดภัยในทุกสภาพการขับขี่ บังโคลนหน้าและแฟริงถูกออกแบบให้มีอากาศพลศาสตร์ดีขึ้น ลดแรงต้านลมและเพิ่มความเสถียรในความเร็วสูง สีแดงที่เราเห็นในรุ่นนี้เรียกว่า Red Racing Edition ซึ่งเป็นเฉดสีที่เน้นความโดดเด่นและเร้าใจ โดยเฉพาะเมื่อแสงแดดตกกระทบตัวถังจะสะท้อนเป็นเงาเงางามที่ดูพรีเมียมมาก ล้อแม็กสีดำด้านเข้ากับโครงรถสีแดงสด ทำให้ภาพรวมดูสมบูรณ์แบบอย่างแท้จริง เข้าสู่ด้านสมรรถนะ Honda CBR 150R 2026 ใช้เครื่องยนต์ 149 ลูกบาศก์เซนติเมตร แบบ DOHC 4 จังหวะระบายความร้อนด้วยน้ำให้กำลังสูงสุดประมาณ 17.1 แรงม้าที่ 9,000 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 14.4 นิวตันเมตรที่ 7,000 รอบต่อนาทีเกียร์ 6 สปีดที่ให้การเปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวลและแม่นยำ ระบบกันสะเทือนหน้าเป็นแบบ Upside Down จากโชวะช่วยให้ควบคุมรถได้มั่นคงและตอบสนองไว ส่วนด้านหลังเป็นโมโนช็อคปรับระดับได้ช่วยให้ขี่ได้สบายทั้งในเมืองและนอกเมือง ระบบเบรกหน้าและหลังเป็นดิสเบรกพร้อม ABS ทั้งสองล้อเพิ่มความมั่นใจในการเบรกแม้ในสภาพถนนเปียก นอกจากนี้ Honda ยังได้ปรับตำแหน่งแฮนด์และเบาะนั่งใหม่ให้เหมาะกับท่าขี่มากขึ้น โดยเฉพาะสำหรับผู้ที่ชอบการขับขี่แบบสปอร์ตแต่ยังต้องการความสบายในระยะทางไกล เบาะนั่งสองตอนให้ความนุ่มและมีพื้นที่เพียงพอสำหรับผู้ซ้อนท้าย จอเรือนไมล์แบบ Full Digital Display แสดงข้อมูลครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นความเร็วรอบเครื่องน้ำมันเชื้อเพลิงเกียร์และอุณหภูมิเครื่องยนต์มีระบบไฟเตือนต่างๆ ที่ช่วยให้ผู้ขับขี่รู้สถานะของรถได้ทันที ในส่วนของราคานั้น Honda CBR 150R รุ่นปี 2026 สีแดงนี้คาดว่าจะเปิดราคาที่ประมาณ 99,000 บาทถึง 105,000 บาทขึ้นอยู่กับแต่ละประเทศและออปชันที่เลือก ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสมรรถนะและคุณภาพที่ได้ สำหรับใครที่มองหารถมอเตอร์ไซค์สปอร์ตขนาดเล็กที่ทั้งสวย แรงและขี่สนุก Honda CBR150R 2026 คือคำตอบที่ลงตัวที่สุดไม่ว่าจะเป็นมือใหม่ที่อยากเข้าสู่โลกของสปอร์ตไบค์หรือคนที่ต้องการรถเท่ๆไว้ใช้งานทุกวันรุ่นนี้ตอบโจทย์ครบทุกด้านแน่นอน และนี่คือการรีวิวแบบเต็มของ Honda CBR150R 2026 สีแดงสุดเร้าใจ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Camper Van Review ของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันในรีวิวครั้งต่อไปสวัสดีครับ